ตามคาด สาวไทยเอาชนะทีมเกาหลีใต้ไป สามต่อศูนย์ เซต สกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สาม ณ กรุงโซเฟีย ประเทศบัลแกเรีย ระหว่างไทยพบเกาหลีใต้ โดยในนัดนี้ ชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ ซึ่งตอนนี้รั้งสถิติมือเซตอันดับหนึ่งของรายการ เป็น เอ็ม วี พี หรือผู้เล่นยอดเยี่ยมของการแข่งขันในนัดนี้ ส่วนนักกีฬาที่ทำคะแนนสูงสุดของทีมไทยได้แก่ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรี ทำไปถึง สิบสี่ แต้ม ตามมาด้วยเพียวอัจฉราพรคงยศ ทำไป สิบสาม แต้ม ส่วนพรพรรณเกิดปราชญ์ ทำไป ห้า แต้ม เรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ และชาวอาเซียนกันดีกว่านะครับ ว่าเขาคิดอย่างไรบ้างกับการที่เราเอาชนะเกาหลี ความคิดเห็นท่านแรกนะครับกล่าวไว้ว่า ทีมชาติไทยสมควรเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิก ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เห็นพวกเขาเล่นในโอลิมปิกที่ปารีส สองพันยี่สิบสี่ ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับบอกว่า ฉันหวังมากสำหรับประเทศไทยที่จะคว้าเหรียญรางวัลใน VNL นี้ คนไทยสมควรได้รับมาก ที่คนไทยสมควรได้รับขอบคุณ ฉันจะเชียร์ประเทศไทย ส่วนความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ทีมโปรดของทุกคนในประเทศไทย ชัชชุอรโมกศรี ด้วยห้าบล็อกของเธอ ไม่สามารถหยุดสร้างความประทับใจได้ให้กับพวกเรา ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับ บอกว่า ทีมที่แข็งแกร่งมากในประเทศไทย ขอแสดงความยินดี ทีมกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง และแสดงให้เห็นความพยายามที่ดีในการเข้ารอบชิงชนะเลิศ สองชุดจากทีมเกาหลี สร้างโปรแกรมนั้นต่อไป ส่วนคอมเมนต์ท่านนี้นะครับ กล่าวไว้ว่า เราต้องเห็นทีมไทยชุดนี้อย่างน้อยก็ในรอบชิงชนะเลิศ พวกเขาคู่ควร ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวไว้ว่า สนับสนุนประเทศไทยเสมอจากประเทศอินโดนีเซีย ความคิดเห็นท่านนี้บอกว่า ฉันเป็นแฟนของประเทศไทย หวังว่าพวกเขาจะไปไกล ฉันหวังว่า ฉันเป็นชาวบราซิล ฉันจะไปบราซิลก่อน แล้วจึงไปประเทศไทย ขอพระเจ้าอวยพรทุกคน ความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่า ทีมไทยเล่นในลักษณะประหยัดพลังงานสำหรับสามนัดถัดไป ฉันรักประเทศไทย ความคิดเห็นท่านนี้กล่าวไว้ว่า เธอรู้นี่ เสน่ห์และความยอดเยี่ยมของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้อย่างแน่นอน ความคิดเห็นถัดมากล่าวว่า บล็อกที่ยอดเยี่ยมโดยประเทศไทย สิบเจ็ด คะแนนในนัดนี้ ความคิดเห็นท่านนี้บอกว่า ทีมไทยพวกเขาเล่นด้วยรอยยิ้มและความสุข คนที่เคารพนับถือมาก สไตล์ไทยอ่อนน้อมถ่อมตน ประทับใจมาก ความคิดเห็นท่านนี้กล่าวว่า เพลิดเพลินไปกับชัยชนะของประเทศไทย สามเกมถัดไป ยากมาก ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า สาวน้อยเหล่านี้ทำที่ยอดเยี่ยม สิบเจ็ด บล็อก สิ่งที่เป็นความบันเทิง รักและสนับสนุนประเทศไทยเสมอ คอมเมนต์ท่านนี้บอกว่า ผมรักทีมไทย มหัศจรรย์ ถ้าผู้เล่นไทยมากขึ้น เล่นในลีกของสุลต่าน ความคิดเห็นท่านนี้นะครับบอกว่า คนไทยคือความฉลาดของ VNL นี้ พวกเขาเห็นอกเห็นใจ สนุกอยู่เสมอ อารมณ์ดี ความคิดเห็นท่านนี้บอกว่า เซตเตอร์จากประเทศไทย เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม วิธีที่เธอส่งบอลให้ ทีมของเธอเป็นเหมือนเวทมนต์ ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมไทย นักกีฬาไทย ความสำเร็จที่ดีที่สุด ความคิดเห็นท่านนี้นะครับกล่าวไว้ว่า ผมหลงรักทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย พวกเขาเล่นอย่างมั่นใจ มีความสุขที่ได้เล่น มาดูกันดีกว่าว่า แปด ทีมสุดท้าย เป็นยังไงกันบ้างครับกับความคิดเห็นของชาวต่างชาติในแมตช์นี้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เช่นเคยนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในคลิปนี้ผมต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ